สวัสดีครับเฮียรีวิววันนี้นะครับมาอัปเดตงาน Mercedes-Benz นะครับดูคันนี้นะฮะ แปลงโฉมนะครับไมบัคนะครับแล้วก็ทำเป็น two-tone นะครับ สีทองแล้วก็ตัดด้วยสีดำนี่ฮะอันนี้ต้นฉบับเลยนะฮะ original โอ้โหแบบเรียกได้ว่าแบบจัดเต็มเต็มเลยเดี๋ยวเรามาติดตามชมคันนี้กันนะเดี๋ยวผมทำให้วันนี้นะครับเรามาคันนี้ก่อนนี่มาสไตล์ชุดแต่งไมบัคเช่นเดียวกันเลยนี่ครับดูฮะสวยงามมากนะครับวันนี้เนี่ยมาอัปเดตอะไร มาอัปเดตในเรื่องของพวงมาลัยนะครับนี่ฮะพวงมาลัยเราใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรากลับกล้องก่อนนะปึ๊บนี่เลยนะครับตัวใหม่ล่าสุดมาแล้ว นะฮะ สองพันยี่สิบสอง นะครับอันนี้เราจะทดทดสอบนะครับนี่ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันทุกปุ่มหรือเปล่า นะครับโอ้โหใช้ได้หมดใช้ได้หมด นะครับเป็น touch screen นะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปทดสอบลองพวงมาลัยดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบแล้วเดี๋ยวจะให้ชมอีกทีนึงนะฮะนี่นะดูความสวยงาม ชุดนะครับหนังก็จะเข้ากับภายในของเดิมของรถเลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปทดสอบลองรถก่อนนะ หรูหรามากๆนะครับพวงมาลัย AMG นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับในรถ Mercedes-Benz W สองสองสอง นะครับแล้วก็เลือกเป็นสีครีมตรงรุ่นนะครับสี เข้ากับชุดภายในเลยนะครับ นี่ฮะสีก็เข้ากับชุดภายในเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันนี่ใช้งานได้ทุกปุ่มนะฮะนี่ปุ่ม back กลับนะครับนี่ปุ่ม home นะครับเลื่อนขึ้นนะครับกดเลื่อนกดขึ้นนะฮะกดลง นี่ฮะซ้ายขวาได้หมดนะครับ แล้วก็นี่ฮะ touch screen ใช้งานได้หมดเลย นะครับ ซ้ายขวานะครับฝั่งซ้ายนะครับก็นี่ฮะเลื่อนได้นะครับกดปุ่มโอเคลงไปนี่ นะฮะ back กลับนะครับปุ่ม home ใช้งานได้หมดนะครับเปิดปิดเสียงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับทดสอบนะครับเราลองเปิด
ทีมนะครับแล้วก็
เรดิโอนะครับอ่า touch screen ปิดเสียงนะครับใช้มือลูดๆนะครับโอ้โห นะครับใช้มือลูดๆนะครับสัมผัสแค่สัมผัสปลายนิ้วสัมผัสนะครับนี่ครับเปิดเสียง
ผ่านไปปารีสของเราครับลงเจอกับอุซเบกิสถานนะครับปรากฏว่าก็พ่ายไป
เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าตัว Paddle Shift นะครับใช้งานได้ไหม อ่าลดเกียร์ลงนี่ฮะ
ศูนย์ประตูต่อสองครับสองประตูที่เสียไปก็อยู่
นี่ครับเกียร์หนึ่งนะครับปึ๊บ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนี่ฮะเป็นเกียร์
ภายในสามสิบนาทีต้นๆนะครับ
M อยู่นะครับ Paddle Shift นี่แบบปุ่มสัมผัสแบบ
พ่ายไปสองประตูนะครับ
มีความ
ก็ตามให้กำลังใจกันนะครับ
มีความแน่นน่ะ
ส่วนที่ฮอตฮิตเขาบอกว่าตอนนี้กระแสมากก็คือวอลเลย์บอลหญิง
นะครับเวลาเรากด นะครับ รู้สึกนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับว่า
นะครับเมื่อวานก็เอาชนะทางด้าน
สับเกียร์นะครับนี่หนึ่งนะเดี๋ยวเรามาสับเกียร์สองนะครับ
แคนาดาไป
ตึ๊บนี่ครับ
นะครับถึงสามเซตรวดนะครับสีสัน
มันจะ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 ดึกดึกนิดนึงฮะ เกียร์สองนะครับเกียร์สามนะครับ
นะนักกีฬาของเราครับถือว่าเป็น
ปึ๊บนี่ฮะ
ต้นแบบเลยนะครับสำหรับนักกีฬาวีลแชร์ขอโทษครับนักกีฬา
สี่ ห้า อ่าสี่นะครับ รอบยังไม่ถึงอ่าห้านี่ครับมาแล้วครับ
วอลเลย์บอลนะครับ
น่าใช้มากครับพวงมาลัยนะครับสองพันยี่สิบสอง
เป็นคนพิการไทยนะครับโดยมีนายวีรยุทธ์แก้ววิเศษนะครับเป็นนายกสมาคม
นะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับท่านใดที่
นะครับ
สนใจอัปเกรดพวงมาลัยนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับนี่ฮะ
เกิดขึ้นนะครับ เมื่อคืนนะครับการแข่งขันฟุต